กลางคืนอย่ายืนนาน สัตว์เลื้อยคลานอยู่ข้างคลอง ฝูงลิงตีฉิ่งกลอง ถือไม้พลองเข้ามาพลัน ลาลับแล้วพลับพลึง เงินสลึงอย่าเพิ่งขัน เป่าขลุ่ยอย่าคุยกัน ให้อดกลั้นวันกล้ำกลืน วางหาบก้มกราบพระ หากชนะอย่าเลิงตน ตะไคร้สิ่งใดปน ใช้น้ำฝนล้างให้ดี เครื่องกลองก็ของไทย ซื้อมาใหม่ใช่ของฟรี หอยแครงแพงเต็มที โชคไม่ดีที่ตรากตรำ ควายขวิดให้คิดหนัก ถือจวักไปตักแกง แบกคลานราคาแพง ตัดไม้แดงถือแกว่งมา คว่ำจานอยู่บ้านใหม่ นั่งไกวเปลเฮลูกยา ไขว่คว้าหาวิชา คนมีค่าได้ว่าความ